สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 โดยมีผลการดำเนินงาน ดังต่อไปนี้ วันที่ 30 กรกฎาคม ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน หลักสูตรการพัฒนาทักษะการออกแบบการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมโรงแรมฝ้ายขิด โดยมีนางสาวธิติพร บุตธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันที่ 2 และ 3 สิงหาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นางเรนูสังขาวศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นิเทศติดตามการสอบเทียบวัดระดับการศึกษาด้วยวิธีการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2568 ด้วยวิธีระบบดิจิทัล Digital Testing ณ ศูนย์สอบ EXAM สกร ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีนางสาวถนอมใจกล้าผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบร่วมสังเกตการสอบ วันที่ 4 สิงหาคม 2568 นางสาวธิติพร บุธิจักรผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการประชุมผู้บริหาร ข้าราชการครู หัวหน้ากลุ่มงาน และบุคลากรในสังกัดสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 8 ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เพื่อพบปะพูดคุยข้อราชการ และสรุปผลการปฏิบัติงานในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานร่วมกับสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมลืออำนาจ สำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 5 สิงหาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญมอบหมายให้นายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการจัดงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติครั้งที่ 2 จังหวัดอำนาจเจริญณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายพิทยานามบุญลือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี วันที่ 6 และ 7 สิงหาคม 2568 สำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญนำโดยนางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญจัดโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษาไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพร้อมมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการอบรม และมอบนโยบายการดำเนินงานให้แก่คณะครูที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ณห้องประชุมปทุมราชสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญมอบหมายให้นายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ประกอบด้วยพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณหอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี และได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ และเวลา 17นาฬิกา30 นาทีผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญได้มอบหมายให้นายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนางสาวถนอมใจกล้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ และบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงณหอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญร่วมประชุมสรรหาและคัดเลือกคณะกรรมการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญประเภทผู้ทรงคุณวุฒิณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดอำนาจเจริญ โดยได้รับเกียรติจากนายเสนี ส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการสรรหาและคัดเลือกคณะกรรมการดังกล่าว วันที่ 14 สิงหาคม 2568 นางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 2/ 2568 ณ ห้องประชุมฝ้ายขิดคำพระ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ และผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญได้มอบหมายให้นายสุภฤกษ์วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญรุ่นที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอำนาจเจริญที่ 1 ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 นางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ และสกร ระดับอำเภอพนา นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออกจัดกิจกรรมในโครงการ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิด โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด เดินเยี่ยมชมบูธนิทรรศการ และให้กำลังใจกับคณะครูสกรที่มาร่วมกิจกรรม วันที่ 21 สิงหาคม 2568 นางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อติดตามและสรุปผลการดำเนินงานด้านคุณธรรมภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยมีนายณรงค์เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมราชสีห์ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 23 และ 24 สิงหาคม 2568 ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ และคณะนิเทศ ได้ลงพื้นที่นิเทศการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน สนามสอบ NNET
Non-formal National Education Test
ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งมีการดำเนินการทดสอบด้วยระบบดิจิทัล
Digital testing.
ณ สนามสอบของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 7 แห่ง เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยในการจัดการสอบ NNET ให้เป็นไปตามมาตรฐานระเบียบ และข้อปฏิบัติของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ วันที่ 25 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นางสาวธิติพร บุธิจักร ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ และนายอำเภอ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เพื่อรับทราบนโยบายและข้อราชการต่างๆ จากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นายสุภฤกษ์ วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 8/2568 ณ หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการประชุม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU การรับเงินสนับสนุนโครงการระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ กับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต ตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน และตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานสกร ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนา และพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เราอยากเห็นประชาชนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป ขอบคุณครับ